ไม่สนับสนุน ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้ไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว
นะครับฝั่งทักษิณประเมินว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาเนี่ย ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 เพราะหวังว่าจะให้พรรคการเมืองต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ย้ายพรรคการเมือง แต่ผมยืนยัน นะครับว่ามันเป็นปัญหาของสสมันไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐบาล รัฐบาลควรอยู่ให้ครบสสก็ปรับกลยุทธ์เอาให้ย้ายพรรคการเมือง นะครับและที่สำคัญคืออย่ามองถึงการขาเข้าอย่างเดียวต้องมองขาออกด้วย เกมทางการเมืองตอนนี้ นะครับถ้าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเดินทุลังดันทุลังแบบนี้ต่อไปยิ่งเสียเปรียบมากเรื่อยๆสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ นะครับความเชื่อมั่นจะลดลงนะครับการดูดถูกดิสเครดิตและสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะบีบให้ต้องมีการปรับคำตรี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นกลยุทธ์ทางการเมืองของฝั่งรัฐบาลที่กำลังดำเนินเดินไปจนถึงขณะนี้ซึ่งแต่ละฝ่ายกำลังเดินเกมเผชิญหน้ากัน นะฮะฝั่งของทักษิณ ฝั่งของพลเอกประยุทธ์กำลังเดินเกมทางการเมืองกันนะเรื่องบัตรเลือกตั้ง1ใบบัตรเลือกตั้ง หาร500หาร100นะครับจะเลือกตั้ง1ใบหรือ2ใบ กล่าวนี้ดับฝันนะครับในเรื่องของบัตรเลือกตั้ง1ใบที่จะกลับไปใช้แบบเดิมแล้ว
พรรคพลังประชารัฐ มีนโยบายชัดเจนครับ ไม่สนับสนุน ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้ไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว อย่างแน่นอนนะฮะ เราขอยืนยัน แล้วก็ ว่าไม่สนับสนุนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว โดยเหตุที่เราแก้ไขรัฐธรรมนูญกันมาแล้ว แล้วก็ให้ใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ ดังนั้น พรรคพลังประชารัฐ จึงยังมีจุดยืนที่มั่นคง ในเรื่องดังกล่าวนะฮะ
เอ๊ะผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเอาที่ไหนบ้างอ่ะ
เห็นบอกว่ามีพื้นที่ภาคกลาง
25 ผมไม่รู้ ไม่ทราบ
แต่จะเป็นพรรคพันธมิตรกันหรือเปล่าคะ
เอาก็ รู้จักกันนี่ก็ต้องพันธมิตรกันดิ นะ
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเป็นแคนดิเดตครั้งหน้าใช่ไหมคะ
ของใคร
ของท่านพลเอกประยุทธ์นะคะ พรรคนั้นเขาก็สนับสนุนนายกเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันผมต้องไปถามเขานะถามผมไม่ได้แหละครับ
แล้วในส่วนของพลังประชารัฐมีความมั่นใจแค่ไหนคะถ้ามีพรรคใหม่ๆออกมาแบบนี้
เอาผมก็ต้องมั่นใจผมดีนะ ถ้าไม่มั่นใจผมจะไปอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐทำไมครับ ก็ตั้งมาตั้ง 3-4 ปีแล้ว
ค่ะ โดยการลงหนองคายครั้งนี้ก็ถือว่าไปปักธงอีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ก็ลง เมื่อวานนี้ก็ไปสกลนคร
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง ผมไปทั่วประเทศอ่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปพังงาไปตรังอีก
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีอ่ะก็คุณไม่ดูภาพเหรอเขามากันเต็มเลย แล้วไง
ท่านรองบอกจะมี big surprise ที่หนองคายด้วย
บิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องอะไร ก็ไม่รู้ของ
ที่หนองคายนี่ก็จะได้รับเสียงกระแสตอบรับดี ลุงป้อมคะกังวลเรื่อง8 ปีของท่านนายกไหมคะ
ไม่กังวลนะ
ที่ จะครบเดือนนี้แล้วค่ะ
ก็ไม่กังวลนะ
ประชารัฐอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หรือ มันจะไปที่ไหนอ่ะ เขาเป็นคนสนับสนุนผมเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ปะ
ก็ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ยืนยันมาอย่างนั้นไปตลอดแล้วนะ มีปัญหาอะไรอ่ะ
แนวคิดในการสมัครสมาชิกพรรคของนายกค่ะ
ก็คิดอยู่
นายกต้องเข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคเองไหมคะ
ยังไม่พูดอ่ะ ทำไมต้องไปโน่นไปนี่ต่อไปเรื่อยไปเรื่อยเธอถามงี้ฉันไม่ตอบอ่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับพี่ไพบูลย์นิติตะวันนะครับก็ยืนยันว่าพลังประชารัฐไม่เห็นด้วยเรื่องบัตรเลือกตั้ง1ใบที่จะกลับไปใช้อีกรอบหนึ่งยืนยันสนับสนุนเรื่องบัตรเลือกตั้ง แบบ2ใบที่ใช้แบบสูตร500นะครับก่อนหน้านี้นะคุณไพบูลย์นิติตะวัน ก็ออกมานะบอกว่าสนับสนุนสูตร200นะก็โดนหักไปรอบเป็นสูตร500นะครับประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็ฝั่งเพื่อไทยก็โวยวายจะกลับไปใช้สูตร100อีกแล้วยังไงนะฮะสมศักดิ์เทพสุทินก็ยืนยันว่าไม่มีแล้วไม่กลับไปสูตร นะครับ100ครบอีกต่อไป <coughs> แล้วก็ไม่กลับไปบัตรเลือกตั้งใบเดียว และที่สำคัญจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องสูตรเรื่องบัตรเลือกตั้ง นะฮะ2ใบกับบัตรเลือกตั้ง1ใบนะฮะฝั่งเพื่อไทยก็ยืนยันจะมีการเอาผิดพลเอกประยุทธ์จะร้อง นะฮะ ตีความเรื่องการคงอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าครบรอบ8ปีหรือยังนะครับอย่างเป็นทางการซึ่งตอนนี้ก็จะมีการยื่นปปช.เอาผิดกับคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ด้วย ประเด็นที่น่าสนใจทำไมเกิดเกมขึ้นแบบนี้และเกมของพลเอกประยุทธ์จะเดินเกมทางการเมืองอย่างไร จนถึงขณะนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันยังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีนะครับแต่ยืนยันไม่ปรับคณะรัฐมนตรีทำให้สถานการณ์ของรัฐบาลนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น ฝ่ายค้านก็ใช้วิธีการแทงยางหรือลดความน่าเชื่อถือฝรั่งเรียกว่า discredit นะครับด้วยการยื่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติเอาผิดกับคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด นะครับปัจจุบันนี้ก็มีรัฐมนตรีอย่างน้อย2คน นะครับที่อยู่ในระหว่างคาคดีอยู่บนศาล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กนกวรรณเนี่ยก็ปรากฏว่า ยังคงอยู่ที่ศาลเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกป่านะครับปปช.ชี้มูลความผิดใน2คดีล่าสุดก็ไปอีก3แปลง นะครับนิพนธ์ก็มีคดีที่ปปช.ชี้มูลความผิดเหมือนกันนะอีกหนึ่งคดีก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่ นะฮะก็ปปช.ก็จะให้พักการทำงานถ้าพักการทำงานก็หมายถึงว่าก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะฝ่ายค้านก็ยื่นปปช.เอาผิดเรื่องทรัพย์สินการแจ้งว่าทรัพย์สินอันเป็นเท็จ นะครับของรัฐมนตรีบางคนนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับก็มีการเอาผิดเรื่องของการทุจริตนะครับก็มีการยื่นเอาผิดด้วยเกมตอนนี้ นะครับจึงเป็นประเด็น ที่ชี้นะครับให้เห็นถึง การดิสเครดิตหรือลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนั่นคือกลยุทธ์ทางฝ่ายค้านที่กำลังเดินอยู่ในปัจจุบัน2นะครับเรื่องสูตร500เขาก็กะจะยื่น ทางศาล รัฐธรรมนูญเพื่อชี้นะครับว่าสูตร500นะครับและการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย8ปีเนี่ยครบวาระหรือยัง นะครับซึ่งสูตร500เนี่ยนะครับแน่นอนฮะ ก็มีการไปร้องปปช.เอาผิดกับสสและสวต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตด้วยคือเขาเล่นทุกทางเลย ฝ่ายทักษิณเล่นทุกทางเลยตอนนี้ นะการนี่คือการวางกลยุทธ์ของทักษิณนะครับพลเอกประยุทธ์เดินเกมอะไรนะฮะก็นี่นอนนะฮะเปิดพรรคการเมืองอีก2พรรคการเมือง1พรรคของพลเอกวิทย์หัสดินณอยุธยาอีก1พรรคนะฮะในขณะที่พรรคของพีรพันธ์ซึ่งเป็น ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอีก1พรรค <coughs> พรรคการเมือง นะใช้หลักกลยุทธ์ดาวกระจายนะฮะในการต่อสู้ครั้งหน้าฝั่งทักษิณ นะฮะก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็มั่นใจว่า พรรคของเขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้มารวมกับก้าวไกลส้มแดงรวมกันก็จะสามารถเป็นรัฐบาลได้นี่คือหลักคิดของทักษิณและก็ตอนนี้ก็ดิสเครดิตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เดินเกมดาวกระจาย นะฮะตอนแรกก็จะไม่ตั้งพีรพันธ์ตอนหลังก็ให้ตั้งให้พรรคพีรพันธ์เดินหน้าต่อก็ไปเอากลุ่มกบสไปรวมตั้ง กลุ่มพีรพันธ์กลุ่มนี้มาจากไหนพรรคประชาธิปัตย์ นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้จะเป็นยังไงต่อไปในเชิงงานสังเคราะห์ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่ ถ้าคุณแม่นยำในยุทธศาสตร์ในการปรับรัฐมนตรีสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ถ้ายังไม่ปรับรัฐมนตรี นะครับจะเทโครงการคนละครึ่ง ขึ้นมา ทุกอย่างก็จะแย่ลงทำไมผมกล้าพูดแบบนั้นนะมันจะแย่ลง ก็ดูสถานการณ์ของโลกสิฮะ สถานการณ์ของโลกตอนนี้สหรัฐรัสเซียจีนกำลังไฟกันอย่างหนักเลย นะครับและกำลังแบ่งแยกและปกครองนะครับซึ่งสถานการณ์จนถึงขณะนี้ กำลังเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ตะวันออกกลางปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเข้ารอบไปลอบสังหารผู้นำอัลกออิดะถึงอัฟกานิสถาน เปิดเกมสงครามในตะวันออกกลางเพิ่มขึ้น นะครับรัสเซียปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็ยุยูเครน ลุยกับรัสเซียคราวนี้จะไปยุไต้หวันลุยกับจีนอีกนะครับสถานการณ์จึงเป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับพอตึงเครียดเสร็จสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยคือ อัตราเงินเฟ้อ สภาวะเศรษฐกิจ ราคาพลังงานมันพุ่งสูงขึ้น มันพุ่งสูงขึ้นประเทศไทยควรจะทำยังไง นะครับไปอัดเงินสู้ อัดสู้เขาอัดสู้ไม่ไหวหรอกครับเพราะช้างสารมันฟาดกัน นะครับพอช้างสารมันฟาดกันเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือ อัตราเงินบาทจึงแข็งค่าไง นะนี่คือผลกระทบเกิดขึ้นอัตราเงินเฟ้อจึงล่วงสูงขึ้น ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็น 0.75 ไทยก็ต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยตามไปเพื่อไม่ให้เกิดอัตราเงินเฟ้อลดอัตราเงินเฟ้อให้ต่ำลง นั่นหมายความว่ายังไง ราคาก๊าซจึงพุ่งสูงขึ้นและราคาไฟฟ้าในประเทศไทยจะปรับขึ้น ไอโครงการต่างๆที่ทำมาแล้ว นะครับ คนละครึ่งก็จ่ายได้ครึ่งครึ่งครึ่งของครึ่งของครึ่งอีกทีนึง มันจึงสามารถจ่ายได้น้อยมาก แทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย พอราคาน้ำมัน ราคาก๊าซราคาไฟฟ้ามันพุ่งสูงขึ้นไง นะครับรัฐบาลจะอัดทฤษฎีประชานิยมออกมายังไงก็แล้วแต่จะไม่ส่งผลทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเพราะถูกดิสเครดิต ทางออกทางเดียวที่คนเชื่อว่าและคนมีความหวังว่าจะดีขึ้นคือต้องปรับคณะรัฐมนตรีฮะ ถ้าไม่ปรับ รัฐบาลยังคงใช้ประชานิยมแบบนี้ต่อไป ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลจะ น้อยลง เกมของรัฐบาลเนี่ยจะอยู่ได้ถึงเดือนกันยายน เกมจะลำบากแล้วตอนนี้ จะลำบากแล้วข้อต่อของมันจะเกิดขึ้น นะครับฝั่งทักษิณประเมินว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาเนี่ย ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 เพราะหวังว่าจะให้พรรคการเมืองต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ย้ายพรรคการเมือง แต่ผมยืนยัน นะครับว่ามันเป็นปัญหาของสสมันไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐบาลรัฐบาลควรอยู่ให้ครบสสก็ปรับกลยุทธ์เอาให้ย้ายพรรคการเมือง นะครับและที่สำคัญคืออย่ามองถึงการขาเข้าอย่างเดียวต้องมองขาออกด้วยเกมทางการเมืองตอนนี้ นะครับถ้าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเดินทุลังดันทุลังแบบนี้ต่อไปยิ่งเสียเปรียบมากเรื่อยๆสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ นะครับความเชื่อมั่นจะลดลงนะครับการดูดถูกดิสเครดิตและสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะบีบให้ต้องมีการปรับคำตรีหรือต้องมีการเปลี่ยนรัฐบาลฟันธงแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ